เมตตาอป,ปมัญญากรมมฐานแผ่ความรักแผ่ความเมตตาพระพุทธเจ้าท่านกล่าวที่สุดท้งหลายวจักสงสารอันไม่มีเบื้องต้นทำกลางที่สุดนี้ไม่มีสัตว์ใดจะไม่เคยเป็นพี่เป็นน้องเป็นพ่อเป็นแม่เราเลยเอกเมตตาขึ้นมาเมตตาอัป,ปมัญญาไม่มีเบื้องต้นไม่มีประมาณนะ แผ่เมตตาไปไม่มีประมาณเบื้องต้นเบื้องล่างเบื้องขวางๆอันนี้สองแห่งเมตตามันจะเกิดขึ้นมาได้จะก,ก่อนจะมีเมตตาต้องมีขันติมีความอดมีความทนสั้งปันได้กะหัด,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 ดอดอดหว่งง่าเง่ามอดสะกดใจไหวเพรควมหักออกมาแท่นดนดนเขานานๆเข้าก็จะกลายเป็นมหาเมตตาขายายออกขายายออก เทวดาก็รักคนก็รักคนเฮ้านี่ฮักกันนอนความดีความมากความปากความเบา